ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะ Koonjung TV ก็วันนี้อยู่กับรายการ อะไรอ่ะ
นั่นสิ
คุยเล่นกับ Koonjung นะครับผมก็วันนี้ episode 1นะครับผมซึ่งวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษนั่นก็คือคุณ อะไร คุณอะไร
Abyss Maker ครับ
เย่ตบมือหนะครับแปะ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 โอเคครับก็วันนี้ จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับชุดในอนาคตของเรานะครับผมนั่นก็คือชุด G-EB02 The AWEKENING ZOO นะครับผม ซึ่งประกอบไปด้วย clan เกเนเจอร์เมกาโคโลนีแล้วก็เนียเนต้าครับ งั้นเรามาเริ่ม spoil กันเลยเอ้ยไม่ใช่ spoil เรียกว่าอะไร spoil ก็ได้มา
เขียนเขียน
ใบแรกครับเป็น ZR เนาะโอเค อธิบายกัน ZR ของ clan ซูนะครับผม skill คือ counter blast 2เมื่อเข้าช่อง vanguard สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ เลือกการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ call จนจบ turn จะได้รับ skill call rear guard unit นี้จะไม่สามารถถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดได้ และ power เป็น 99,999 และ auto rear guard เมื่อ unit นี้สร้างความเสียหายให้กับ vanguard คู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้จะแพ้เกมนั้นทันทีนะครับผม ก็คือ โดนตีไปต้องการ์ดเท่านั้นนะ ถ้าไม่การ์ดก็คือแพ้เลยนะครับผม เป็น ZR ที่ค่อนข้างโกงนะครับผม อ่ะครับ ก็ต่อไปจะเริ่มด้วย clan เกเนเจอร์แล้วกันนะ เปิดด้วยตัวนี้นะครับ ศาสตราจารย์เหนือความคาดหมายบิ๊กโบลี่นะครับผม มี skill คือ auto vanguard rear guard success 20,000นะครับผม แล้วก็ auto vanguard once per turn เมื่อนี้เข้าช่อง vanguard หรือเมื่อ G เดี่ยวคุณทำการ stride เลือกการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากบนมือคุณ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard และอยู่นั้นบวก4,000จบ turn ถ้าคุณ call การ์ดหนึ่งใบ เมื่อจบ turn นั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบ และ retire rear guard ที่ call นะครับผม อีก skill หนึ่งครับ auto vanguard rear guard once per turn gen break 1 counter blast 1เมื่ออยู่นี้โจมตีจบการสู้ที่โจมตีเนาะ ถ้าอยู่ในสภาพ success คุณสามารถจ่าย cost ถ้าจ่าย เลือก rear guard ไปอื่นของคุณหนึ่งใบ stand แล้วก็บวก4,000จนจบ turn นะครับผม โอเค
อ่า
เริ่มจากอันนี้เป็นแนะนำตัวหลักเนาะโอเค ตัวหลักเกรด4นะครับผม skill ครับ add vanguard once per turn soul blast 1เลือกการ์ดหนึ่งใบที่ เลือกการ์ดที่เข้ามาใน G zone หนึ่งใบและหงาย เลือก unit แถวหน้าของคุณทั้งหมดจนจบ turn unit นั้นได้รับ auto vanguard rear guard once per turn เมื่อตี hit vanguard จั่วการ์ดหนึ่งใบ และ unit เหล่านั้นบวก4,000ตามจำนวน G หงายอยู่นะครับผม G ที่หงายอยู่ และเมื่อจบ turn retire rear guard เหล่านั้นนะครับผม ต่อไปครับใบที่สองคุณ Abyss Maker มี skill อะไรครับ
Skill นะครับ บอกว่า auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับ once per turn เมื่อโจมตีชี้ rear guard ไม่เกินหนึ่งใบบวก4,000แล้วก็จบ turn retire unit นั้นครับ skill คล้ายๆเหมือนเสือกล้องเสือกล้องใช่ไหมเมื่อตีก็จะชี้
ใช่ใช่
อะไรมี skill เพิ่มเติมครับก็คือแรกในช่อง rear guard once per turn G break 1 counter blast 1ถ้า vanguard ของคุณมีชื่อว่าบิ๊กเบลลี่ในชื่อการ์ดเลือก rear guard หนึ่งใบของคุณ unit นั้นได้รับ power 4,000และเมื่อจบ turn นั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบและ retire unit นั้นครับ ถือว่าเหมือนเป็นเสือกล้องเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ที่มี skill ที่ดีดีมาก
แล้วใบที่สามอะครับ
อ่ะ ใบต่อมานะครับผม เป็นเกรด4นะครับผม Skill ก็คือ auto ในช่อง vanguard Generation Break 2 Counter Blast 1เลือกการ์ดบนมือ3ใบและทิ้งเหล่านั้น จนจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตีถ้าของคุณมีชื่อว่า ศาสตราจารย์ในชื่อการ์ดนะครับ คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายครับนำ unit นี้จากช่อง G Zone ของกับ นำ unit นี้เข้าสู่ช่อง G Zone ของคุณในสภาพของเฮน่าและเลือกเกรด3ที่มีคำว่าศาสตราจารย์ในชื่อการ์ดนะครับผมจากบนมือของคุณไม่เกินหนึ่งใบและ ride การ์ดนั้นในสภาพ stand ถ้าคุณ ride การ์ดนั้นเลือก rear guard ของคุณหนึ่งเลือก rear guard ของคุณทั้งหมด unit นั้นได้รับ power บวก4,000และจนจบ turn unit นั้น แล้วก็ retire unit นั้นครับผม
แล้วฐานใหม่ศาสตราจารย์ล่ะครับ skill อะไร
ต่อมาครับเป็นฐานใหม่นะครับของฐานะของสายศาสตราจารย์ครับมี skill บอกว่า auto เลือกการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งใบหรือมากกว่าที่มีผลรวมเป็นเกรด3หรือมากกว่าครับผมและทิ้งการ์ดเหล่านั้น เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค้นหาการ์ดที่มีคำว่าศาสตราจารย์ในชื่อการ์ดที่แตกต่างกันจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบนำการ์ดเหล่านั้นนะครับ ขึ้นมือและสลับกองการ์ดครับผมอีกทีก็คือ auto ในช่อง vanguard counter blast 1เมื่อเข้าสู่ช่อง G zone ของคุณ ถ้าสมมติไม่มีคำว่าศาสตราจารย์ ถ้า G unit ที่ stride เนี่ยนะครับมีคำว่าศาสตราจารย์ในชื่อการ์ดนะครับคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค้นหาการ์ด G3 จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบ และนำการ์ดนั้นวางทับ วางเป็น heart นะครับ บนช่อง vanguard จากนั้นสลับกองการ์ดแต่ถ้าคุณนำการ์ดวางนะครับนำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือนั่นเองเหมือนเป็นตัวเปลี่ยนฐานนะทำให้สามารถใช้ skill limit break เอ้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ break ride อ่ะskill break ride ได้นะครับ บ่อยๆนะครับ เพราะว่ามันจะนำตัวเองขึ้นมือแล้วก็เอาอีกตัวมา ride นั่นเองนะครับ
ครับสำหรับใบต่อไปนะครับ เป็นของเสริมศาสตราจารย์เหมือนกันนะครับผม skill คือ auto เมื่อ unit เข้าสู่บนช่อง rear guard ถ้าคุณเป็น vanguard ที่มีคำว่าศาสตราจารย์อยู่ในชื่อการ์ดคุณสามารถให้ unit นี้บวก4,000จนจบ turn ถ้าคุณทำเมื่อจบ turn retire unit นี้อีก skill นึงคือ auto drop zone counter blast 1เมื่อ unit ที่มีคำว่าศาสตราจารย์อยู่ในชื่อการ์ดเข้าสู่บนช่อง vanguard จากการ ride บน unit เกรด3คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าคุณจ่าย นำการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือนะครับผมก็คือเป็นแบบ คืออยู่ใน drop zone สามารถเด้งขึ้นมือได้นะครับผมแล้วก็ call มาทำให้ เพิ่มการโจมตีได้นะครับผมแบบไม่มีเกรด2ในมืออะไรเงี้ยก็สามารถ ขุดออกมาได้นะครับผม อ่ะ ใบต่อไปครับ เป็น PG ที่เสริมของ Big Berry ใช่ไหมใช่แหละ ใช่ปะใช่แหละเนาะ skill ก็เป็น skill PG skill แรกเป็น PG ปกตินะครับผม skill 2ครับ auto gen break 1 soul blast 1เมื่ออย่างนี้ถูก retire จากบนช่อง rear guard หรือ guardian zone ถ้าคุณใน vanguard ที่มีคำว่า Big Belly อยู่ในชื่อการ์ด คุณสามารถจ่าย cost ถ้าคุณจ่ายจั่วการ์ดไม่เกิน1ใบและ counter charge 1หรือหงาย dam 1นั่นเอง ต่อไปครับ PG อีก1ใบเป็น PG ของสายศาสตราจารย์นะครับผม skill แรกก็คือ skill PG แล้วก็เลือกแค่ศาสตราจารย์เท่านั้นเลือก unit ที่มีคำว่าศาสตราจารย์ จะไม่ถูกคิดจนจบการต่อสู้นะครับผม อีก skill หนึ่งคือ auto เมื่อ unit ถูก retire จากบนช่อง guardian zone เลือกการ์ดที่มีคำว่าศาสตราจารย์อยู่ในชื่อการ์ดจาก soul คุณกี่ใบก็ได้ นำการ์ดเหล่านั้นกลับขึ้นมือ ก็คือเป็นการเพิ่มแบบ เพิ่มการ์ดในมือ เช่นแบบ turn หน้าไม่มี stride ก็เอา PG อย่างเงี้ย แล้วก็เอาเกรดสามขึ้นมือได้นะครับผม ทำให้
ใช่ครับจริงๆจริงๆเขาว่า honorary professor มันแปลว่าอะไรนะศาสตราจารย์หรือศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์
ศาสตราจารย์กิตติมศักดิ์แต่เราเรียกย่อมันยาวเกินนะครับผม
โอเคได้
ใบต่อไปเป็น ของเสริมศาสตราจารย์อีกแล้วนะครับผม auto rear guard once per turn เมื่อนี้ถูกเลือกจากความสามารถของ vanguard ที่มีคำว่า ศาสตราจารย์อยู่ในชื่อการ์ดจนจบ turn unit นี้บวก4,000 และ auto เมื่อ unit นี้ถูก retire จากบนช่อง rear guard ในระหว่าง end phase ของคุณ เลือกการ์ดที่มีคำว่าศาสตราจารย์ในชื่อการ์ด จาก drop zone ของคุณไม่เกิน1ใบและนำการ์ดใบนั้นกลับขึ้นมือนะครับผม เป็นของศาสตราจารย์เนาะ อ่ะ ต่อไปครับ
ต่อมาครับเป็นเกณฑ์สาย
skill อะไรครับ
ที่นำมาเสริมของสายบิ๊กเบลลี่นะครับ สายฐานนั่นเองมี skill auto ในช่วง rear guard success 20,000ครับผม ก็มี skill success 20,000แล้วก็ถ้าสมมติว่าตี success ใช่ใช่ใช่มี skill success 20,000แล้วก็อีก skill ก็คือ auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ unit นี้ boost จนจบ turn unit นี้ได้รับ skill auto เมื่อ unit นี้ถูก retire บนช่อง rear guard ในระหว่าง end phase จั่วการ์ดหนึ่งใบจากนั้น ถ้าถูก retire ในสภาพ success ของคุณนำการ์ดนี้ไปไว้ใต้กองของคุณครับผม ก็ มี skill ที่ค่อนข้างดีครับทำให้ มี power สูงนับถึงละเป็น20,000อะไรเงี้ย แล้วก็สามารถ boost ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มการ์ดบนมือช่วง end phase ได้ด้วยนะครับผม
ครับเอาไปต่อไปเลยครับ skill อะไรครับ
เป็นตัวเริ่มครับผมสายบิเบลลี่ครับ มี skill Forerunner ก็คือ skill ผู้เริ่มต้นนั่นเอง กับมี skill act ในช่อง rear guard counter blast 1และ rest การนี้นะครับเลือก rear guard ที่มีความสามารถ success ของคุณหนึ่งใบ unit และได้รับ power บวก4,000และจะจบ turn retire การนั้นนะครับผมแล้วก็มี skill act ในช่อง rear guard generation break 1นำ unit เข้า soul ถ้าคุณมี unit ที่อยู่ในสภาพ success อยู่นะครับ ก็จะได้จั่วการ์ดทิ้งไปด้วยนะครับ
ก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างโกงตัวเริ่มใหม่เนาะโอเคครับ Clan ต่อไปนะครับผมเป็น clan เมกาโคนี่ขอเริ่มด้วยเจ้าหญิงของเรานะครับผมเกโดล่านั่นเองนะครับผม skill แรกครับ auto vanguard once per turn counter blast 1เมื่อ unit เข้าสู่บนช่อง vanguard หรือเมื่อ G เนี่ยของคุณทำการ stride สามารถจ่าย cost ถ้าจ่ายเลือกแถวแนวตั้งหนึ่งแถวของคู่แข่ง คู่แข่งจะไม่สามารถ call การ์ดลงช่อง rear guard ในแถวนั้นได้ใน turn ถัดไปคือเบเลคอก็ไม่สามารถทำได้นะครับผม เป็นไงโกงมา skill แรกโผล่มาแล้ว
โกงสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเอามาเล่นกับถ้าเอาไปเจอกับ clan พวกทาจิกาเซแบบเนี้ยเล่นกับไกอาอะไรเงี้ยเขาก็หมดสิทธิ์ที่จะลุก vanguard ตัวเองได้เลยครับ
skill ต่อไปครับ auto vanguard gen break 1 soul blast 1เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณสามารถจ่าย cost ถ้าคุณจ่าย คู่แข่งด้วยการที่หงายหน้าอยู่บน damage zone ของตัวเองหนึ่งใบ คว่ำและคุณหงาย dam หนึ่ง เข้า damage ฝั่งตรงข้ามเราได้หงาย dam โอ้โห เกิดมากนะครับผม
เป็น skill ที่ปั่นป่วนคู่แข่งสุดๆครับ เป็นฐานใหม่ที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับ
ใช่
ที่นำมาเล่นนำมาแก้ทางแล้วก็นำมาสู้กับหลายๆสายเลยครับผม
ครับ ไปต่อไปเป็นเกรด4เนาะ skill คือ add vanguard once per turn counter blast 1เลือกการ์ดที่คว่ำหน้าอยู่บนช่อง G zone ของคุณหนึ่งใบ และหงายการ์ดใบนั้น จั่วการ์ดไม่เกินจำนวน rear guard ของคู่ต่อสู้ที่อยู่ในสภาพ rest และถ้าจำนวน rear guard ของคู่ต่อสู้ที่อยู่ในสภาพ rest มีหนึ่งใบหรือต่ำกว่า unit นี้จะได้รับ critical +1 drive +1จนจบ turn คอร์ส vanguard gen break 3 skill mega นี่เรียกว่าอะไรนะครับ skill mega ที่เป็น skill clan อะเรียกว่าอะไรนะ
จริง ๆ มันเรียกว่ากลยุทธ์ทมิฬครับ
Gen break 3กลยุทธ์ทมิฬ
จริง
unit ของคุณทั้งหมดบวก2,000ตามจำนวนการ์ดในช่อง damage ของคู่แข่ง ที่คว่ำหน้าอยู่นะครับผม
จริงๆถ้าเรียกมันว่า
เป็นไงเกส
ก็เรียกว่าก่อการร้ายแผนก่อการร้าย
<laughs>
กลยุทธ์ หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วต่อไปครับผมเป็นเกรด3 Dark Face นะครับผมเป็นแบบ Dark Face ร่างใหม่แล้วกันนะครับผม skill คือ auto counter blast 1 soul blast 1เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard คุณสามารถจ่าย cost ถ้าคุณจ่าย เลือกคอลัมน์หนึ่งคอลัมน์ rest rear guard ของคู่ต่อสู้ทั้งหมดในคอลัมน์นั้นและ unit เหล่านั้นจะไม่สามารถ stand ในระหว่าง stand phase ถัดไปของคู่ต่อสู้ได้ เป็นไง skill แรกเกิดไหม
สุดยอดครับ
ต่อไปครับคอร์ส vanguard rear guard gen break 2กลยุทธ์ทมิฬ ในระหว่างการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี unit นี้ได้รับ power 10,000และคู่ต่อสู้จะไม่สามารถ intercept ได้ถ้าก็จะตี21,000เลยนะครับผม
ถือว่าเมกาโคโนนี่นี่ค่อนข้าง มี skill ที่ค่อนข้างแรงกว่าเดิมเยอะมากเลยนะทำให้ฝั่งตรงข้ามยากขึ้นพลังโจมตีแรงขึ้นแล้วก็ดักทางคู่แข่งได้มากขึ้นเลยนะครับผมมี
ใช่
skill ที่แปลกใหม่ครับ ต่อมาครับผม
ไปต่อ skill อะไรครับ
เป็นเกรดซีนะครับ อีกใบหนึ่งที่ใช้กับสาย Machining นะครับผมมีมาเสริมอีกแล้วนะครับ สาย Machining ครับ สายที่ค่อนข้างป่วนครับ โดยการ rest van คู่แข่งนะครับผม วันนี้มี skill บอกว่า act ในช่อง vanguard once per turn ครับผม counter blast 1และเลือกการ์ดที่คว่ำอยู่ที่มีชื่อเดียวกับอยู่ในนี้และหงายการนั้นใน G zone นะครับผม ถ้า heart ของคุณ มีคำว่า Machining ในชื่อการ์ดเลือก unit ของคุณเท่ากับจำนวน เอ้ย เลือก unit ของคุณเท่ากับจำนวนการ์ดที่มีคำว่า Machining ที่หงายอยู่ในช่อง G zone นะครับ และ stand unit เหล่านั้น และคู่แข่งนะครับ เลือก unit ของเขาสองใบนะครับ ตามจำนวน unit ที่ stand นะครับ และ unit เหล่านั้นไม่สามารถ stand ได้ระหว่าง stand phase ของ คู่แข่งได้นะครับ ก็คือมี skill ที่ ลุก rear ตัวเอง และก็ rest rear ฝั่งตรงข้ามนะ ต่อมาครับ
ฐานใหม่ Machining นะครับผม
ใช่แล้ว
สามารถจ่ายคอร์สถ้าคุณจ่ายเลือกการ์ดที่มีคำว่า Machining อยู่ในชื่อการ์ดเกรด1หรือมากกว่าไม่เกิน2ใบจาก soul ของคุณ และ call การ์ดเหล่านั้นลงมาช่อง rear guard โดยไม่ซ้ำที่กันในสภาพ rest auto vanguard gen break 2เมื่อจบ turn คุณเลือกการ์ดที่มีคำว่า Machining อยู่ในชื่อการ์ดบนช่อง rear guard และบนมือคุณรวมกันไม่เกิน2ใบและนำเข้าสู่ soul ของคุณ ถ้าการ์ดถูกนำเข้า1ใบหรือมากกว่าจั่วการ์ด1ใบ ถ้าการ์ด2ใบถูกนำเข้า counter charge 1นะครับผม
เป็นตัวคืนคอร์สนี่เอง นะ
ต่อไปครับ PG นะครับผมที่มาเสริมของ Dark Face เนาะ skill แรกเป็น skill PG ที่การ์ดได้แค่การ์ดที่มีคำว่า Dark Face นะครับผม skill ที่2 Add Drop Zone นะครับผม เลือกตัวมันเองจาก Drop Zone คุณ2ใบและการ์ดและใบการ์ดเหล่านั้นในสภาพหงายหน้าจั่วการ์ด1ใบและ counter charge 1หรือ soul charge 1นะครับผม เป็น PG ที่ยังไงดีได้จั่วการ์ดได้ด้วย แล้วก็ได้ counter charge หรือไม่ก็
เด็ก
soul charge dam ไม่พอก็ได้หงาย
ใช่
dam soul ไม่พอก็ได้ soul charge โอ้โห
ครบเครื่องจริงๆครับผมเป็น PG ที่ คืนคอได้ดีมากๆนะครับผมมาช่วยทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าด้วยความที่ deck ค่อนข้างกิน dam นะครับผม นะ ต่อมาครับเป็น เกรด2นะครับผมที่นำมาเสริมของ สาย Dark Face นะครับ บอกว่า auto เมื่ออยู่นี้นะครับเข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard นะครับเลือกการ์ดจากบนมือของคุณหนึ่งใบและแสดงการนั้นนะครับ ถ้าการ์ดที่แสดงนะครับ หรือ vanguard ของคุณไม่มีคำว่า Dark Face ครับ unit นี้ power -5,000ทันทีนะครับผม จนจบ turn นะครับผมแล้วก็มี skill บอกว่า continue นะครับในช่อง rear guard ถ้าคุณ van ของคุณเนี่ยนะครับเป็นเกรด4ที่มีคำว่า Dark Face ในชื่อการ์ดนะครับผมเลือกจำนวน rear guard ของคู่แข่ง และจำนวน rear guard ของคู่แข่งเนี่ยมีการที่ stand หนึ่งใบหรือต่ำกว่าจากนี้ได้รับ power 6,000ครับ
เป็นเกรด2ที่ตีข้ามเส้นด้วย16,000โอ้โห
ใช่ มันยืนถึง10,000เลยนะครับ
ต่อไปครับเป็น PG ของ Machining นะครับผม skill แรกก็การ์ดและแค่ Machining นะครับผม skill ที่2บอกว่า auto เมื่อนี้ถูก retire จากบนช่อง guardian zone ของคุณ สามารถ soul charge 1นะครับผมก็เป็นแบบเอาไปเพิ่ม soul ของ Machining นะครับผม อ่ะ ต่อไปครับเป็นเกรดหนึ่งแล้ว เกรดหนึ่งของ Dark Face นะผม skill แรก auto rear guard กลยุทธ์ทมิน เมื่อนี้ boost ถ้าคุณเป็น vanguard เกรด4หรือสูงกว่า ที่มีคำว่า Dark Face ในชื่อการ์ดคุณสามารถให้ unit นี้บวก3,000จนจบการต่อสู้ ถ้าคุณทำเมื่อจบการต่อสู้นั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบและนำ unit เข้าสู่ soul ก็เป็น skill คล้ายๆของเกียร์ที่แบบว่าของเกียร์ตัวฟ้าชื่ออะไรนะ เออช่างมันเถอะผมก็ลืมชื่อนะผมที่เมื่อจบการสู้ที่ boost เข้า soul จั่วหนึ่งก็คือ มันจะได้ปั๊มมือด้วยนะครับผม อ่ะ
ใช่ค่อนข้างดีนะ ได้ boost ได้เพิ่มพลัง แล้วก็ boost เสร็จก็คืนมือนะครับผม ใช่แล้ว
ไปต่อไปเป็น critical trigger skill อะไรครับ
ต่อมา เป็น critical trigger นะครับผมของทางด้านสาย Machining นะครับผม บอกว่า act ในช่อง rear guard Generation Break 1นะครับ เมื่อ unit นี้กลับเข้า นำ unit นี้กลับเข้ากองนะครับ แล้วเลือก rear guard ของคู่ต่อสู้หนึ่งใบครับ unit นั้นไม่สามารถ stand ได้ระหว่าง stand phase ของคู่ต่อสู้ได้ แล้วก็สลับกองนะครับผม เป็นคีย์วนนะคล้ายๆเหมือนคีย์ของลิงอะคีย์ลิงดำอะไรเงี้ย นะครับ
ครับ
ดีครับผมเพราะว่า Mega Colony เนี่ยมีจุดอ่อนตรงที่กองหมดเร็วนะครับ เพราะว่าไม่ต่างจากคีออสเลยนะครับ มันจั่วจั่วยับยับจริงๆนะ มันเหมือน deck ยื้อเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
แล้วไอ้ตัวนี้ก็ไม่ไอ้ skill มันก็ไม่ได้จด แบบ
ใช่นะ
มันแบบ
คือถ้าสมมติเป็นคีสตาร์เวเดอร์อันนั้นมันต้องเล่นกับเคออสใช่ไหมแต่ว่า
แต่อันนี้มันไม่เจาะจงไง มันเล่นกับ Dark Face ก็ได้เอาไว้บนกองเฉย
ใช่เล่นเล่นกับทางด้านของ Machining ก็ได้นะครับผม เพราะว่า ก็ค่อนข้างเก่งนะ จะได้มีตัวเอาไว้บนกองครับสู้ได้นะแล้วยิ่งเป็น cri ด้วยนะผมว่าค่อนข้างมี skill ที่ดีเลยนะ ค่อนข้างดีครับ ต่อมาครับ เป็นทางด้านของตัวเริ่มใช่ไหมตัวเริ่ม
ใช่
สาย Machining มี
Machining
skill Forerunner นะก็คือผู้เริ่มต้นครับ ride ปุ๊บถอยลงมา ในช่อง rear guard ได้ แล้วก็อีก skill คือ continue ในช่อง rear guard นะครับ ถ้าสมมติว่าของคุณเนี่ยเป็น Machining ในชื่อการ์ดอยู่ดีได้รับ skill นะครับ act ในช่อง rear guard once per turn rest การ์ดนี้ ถ้า จำนวน unit ของคุณ แต่ unit ของคู่ต่อสู้นะ ที่อยู่ในสภาพ stand เนี่ยเป็น0นะ soul charge 1และถ้าไม่เนี่ยเลือก rear guard ของคู่ต่อสู้หนึ่งใบ rest unit นั้น อีก skill ก็คือครับ act ในช่อง rear guard นำ unit นี้เข้าสู่ของคุณ และเลือก rear guard ที่มีคำว่า machining ในชื่อการ์ดของคุณและ stand unit นั้น นะครับผมสามารถ stand เพื่อนได้ แล้วก็สามารถ soul charge หรือจะ rest rear guard คู่แข่งก็ได้นะครับผม ก็เป็นตัวเริ่มที่ค่อนข้างเอามา support สาย Machining นะทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนะผม
ครับ
เอามาแทนตัวเดิมอ่ะไอแทนพึ่งนะครับ
มา ใช่นะครับผม อ่ะแค่ต่อไปครับเป็นของเนโอเนต้าขอเริ่มด้วยอาชาสายสีฟ้านะครับผม
ไอชาฟ้าเดี๋ยว
skill แรก ใช่แล้วก็มันชื่อบูอาชา skill แรกครับ auto vanguard เมื่อตัว ride phase ของคุณ เลือกการ์ดจาก drop zone และบนเลือกการ์ดจาก drop zone และบน circle ของคุณนอกเหนือจากช่อง vanguard อย่างน้อยไม่เกิน1ใบและนำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้ใต้สุดของกองการ์ด ถ้าคุณนำการ์ดกลับ2ใบจั่วการ์ด1ใบเลือกการ์ดจากมือคุณไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง rear guard นะครับผม อีก skill หนึ่งคือ auto vanguard counter blast 1เมื่อ G 1ของคุณทำการ stride คุณสามารถจ่าย cost ถ้าคุณจ่ายค้นหา normal unit ที่มีความสามารถบูม จากกองการ์ดคุณไม่เกิน1ใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard สับกองการ์ดคุณ และถ้าจำนวน unit ที่มีชื่อเดียวกันของคุณมี2ใบหรือมากกว่าหงายได้1แล้วก็ soul charge 1นะครับผมเป็นไง skill ค่อนข้างโกงไหม
เก่งมากนะเอามาเล่นกับสายอาชาดีๆมาก เป็นหลายๆคนที่เล่นเนโอนิต้าก็รอแบบนี้อยู่นะครับ เก่งมากๆครับ
เกรดสี่ใบแรก skill อะไรครับคุณ Abyss Maker
เกรดสี่ใบแรกนะครับผมเป็นเกรดสี่ที่นำมาเล่นนะครับผมกับ สายบลูมนั่นเองก็คือเล่นกับอาชานั่นแหละ อาชาตัวเมื่อกี้นะฮะ บอกว่า auto ในช่อง vanguard counter blast 1และเลือกการ์ดที่คว่ำอยู่ในช่อง G zone ที่ แล้วก็หงายการ์ดนั้นครับ ไม่จำเป็นต้องมีชื่อเดียวกับมันด้วย แล้วก็เมื่อโจมตีคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายครับค้นหา normal unit เกียร์2หรือต่ำกว่าจากกองที่มีความสามารถบูมที่ชื่อเดียวกับ ที่ชื่อเดียวกันนะครับ จากกองลงมาไม่เกิน2ใบนะครับ จากนั้น call ลง rear guard นะครับผมในแถวหน้าเนี่ย แล้วแถวหลังโดยไม่ซ้ำทีการสลับกองนะครับผม ก็คือเลือกเกียร์2หรือต่ำกว่าที่ มีความสามารถบูมเนี่ยลงมาได้2ใบนะครับ หน้าหลังนะครับผมอีก skill ก็คือ continue ในช่อง vanguard generation break 4ด้วยการในแถวหน้าของคุณนะครับได้รับ power บวก5,000และบวก1 critical ครับผมใบนี้เก่งมากๆครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยG unit ของทางด้านของนีโอนิต้าเนี่ยครับจะเน้นในการ เลือกนะครับการที่มีชื่อเดียวกับการในสนามนะครับผมเราต้องมีเหมือน อะไรเหมือน ต้นแบบมันอะถึงมันจะ copy ลงไปเรื่อยๆแต่ใบเนี้ยไม่จำเป็นเลยครับ
ใช่
มันอยู่ดีๆก็ เอามาวางสองใบทันทีโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
อ่า ครับ
ก็มี skill ที่ถ้านำไปใช้เนี่ยใน stride หลังๆเนี่ย นะครับก็จะเพิ่มพลังแล้วก็เพิ่ม critical ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ป้องกันได้ยากขึ้นด้วยนะครับ ถือว่ามีความสามารถที่ดีครับ
อ่ะ
ค่อนข้างแนะนำครับ
ต่อไปครับใบที่สองนะครับผมเป็นเกรดสองของเสริมของอาชานะครับผม skill แรก cross rear guard ถ้าคุณมีโอกาสที่มีคำว่าลาลังคูลัสในชื่อการ์ดหรือความสามารถบูม unit power บวก1,000และ cross rear guard resist นะครับผมเท่ากับติดต้านทานแล้วนะฮะ ต่อไปครับ Bloom auto rear guard once per turn gen break 1เมื่อ unit ใบอื่นของคุณที่มีชื่อเดียวกับ unit นี้เข้าสู่บนช่อง rear guard unit นี้จะได้รับ power บวก10,000และ boost จนจบ turn นะครับผม เป็นไง skill ค่อนข้างโกงไหม
ได้ครับได้เก่งเก่งซึ่งสามารถด้วยความที่มันปั๊มได้แรงเนี่ยแล้วก็มีความสามารถ boost เนี่ยถือว่านำมาเล่นกับใบเมื่อกี้ก็ได้นะเพราะว่า
ใช่
จะทำให้ค่อนข้างดีครับ
ใบต่อไป skill อะไรครับ
เป็นเกียร์ซีนะครับนำมาเสริมกับสาย
เกรดสี่
Musketeer ครับหรือสายทหารเสือของเรานี่เองสายที่เขาเรียกได้ว่า นะครับผมก็เก่งนะเพราะว่ามันสามารถเล่นในช่วงต้นเกมได้นะครับไปถึงกลางเกมก็สามารถเล่นได้ดีนะครับผม นะครับผม skill ก็คือ act นะครับในช่อง vanguard นะครับผม once per turn counter blast 1และเลือกการ์ดที่ชื่อเดียวกับ unit นี้ที่อยู่ในช่อง G Zone เนี่ยหงายการนั้นนะครับแล้วก็เลือก rear guard ของคุณไม่เกิน5ใบและ retire unit เหล่านั้นเปิดการ์ด7ใบบนสุดของกองการ์ด ของคุณครับแล้วก็ call ทหารเสือที่อยู่ในชื่อการ์ดเนี่ยจากที่ดูนั้นนะลงช่อง rear guard โดยที่ไม่ทำการ จะจำนวนไม่เกิน unit ที่ถูก retire ไปนะครับแล้วก็ unit นั้นเนี่ยได้รับ power บวก 3,000 จนจบ turn ตามจำนวนทหารเสือที่หงายหน้าอยู่ใน G zone ของคุณด้วยแล้วก็ที่เหลือนำเข้ากองแล้วสลับกองนั่นเอง ครับผม สายทหารเสือเนี่ยเขามีความโดดเด่นเรื่องการเปลี่ยน rear guard ของตัวเองอยู่แล้วนะครับก็คือ rear guard retire rear guard ตัวเก่าทิ้งแล้วก็ search rear guard ตัวใหม่ลงมานะครับผม แล้วก็ได้บวกพลังอีกนะ ก็ถือว่าเป็น ตัวที่เสริมทำให้ทหารเสือเนี่ยค่อนข้างเก่งขึ้นครับเอามาปั๊มพลังแห่ต้นเกมแล้วก็ stride มาเป็นใบเนี้ยนะครับผมก็แล้วก็เปิดปั๊มพลังตีปิดเลยนะครับผม
ฐานใหม่เป็น skill อะไรบ้างครับฐานใหม่ทหารเสือ
นะครับ ฐานใหม่นะครับผมใบนี้ก็ค่อนข้างดีครับบอกว่า auto นะครับในช่อง vanguard นะครับเมื่อ G Unit ที่มีความสามารถทหารเสือทำการ stride ครับเปิดดู top 4ใบแล้วก็เลือกการ์ดที่เป็นทหารเสือเนี่ย call rear guard และสาบกองเลยครับผมแล้วก็ Real Continue ในช่อง vanguard นะครับ Generation Break 1คุณสามารถจ่าย counter blast 1นะครับและ normal และเลือก normal unit นะครับของคุณที่มีคำว่า Musketeer นะครับใน ชื่อการ์ด นะครับจาก drop zone ของคุณ2ใบนะครับแล้วนำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้ใต้กองนะครับเพื่อเป็นค่า cost ในการ stride นะครับ unit ที่มีคำว่าทหารเสือนะครับผมMusketeer กับทหารเสือนี่เป็นใบเป็นชื่อเดียวกันนะเป็นของอังกฤษกับไทย
อ่า
ถือว่าเก่งนะ
อืม
stride เป็นทหารเสือมาปุ๊บคุณไม่ต้องทำอะไรเลยแล้วคุณก็ได้ rear ฟรีใบหนึ่งนะครับ เก่งนะแล้วก็สามารถ stride ฟรีได้ด้วยนะครับ
ครับต่อไปเป็น
เป็นฐาน พลังมัน
PG ของลาลังคูลัสที่ skill แรกก็ไว้กันแค่ลาลังคูลัสนะครับผม skill ที่สอง Bloom auto drop zone ใบการ์ดนี้ในสภาพหงายหน้าเมื่อหนึ่งคูณที่มีชื่อเดียวกับการ์ดใบนี้เข้าสู่บนช่อง guardian zone สามารถจ่าย cost ถ้าจ่าย เลือกการ์ดที่มีความสามารถ Bloom จาก drop zone ของคุณไม่เกินหนึ่งใบของคุณหนึ่งใบและนำการ์ดใบนั้นขึ้นมือนะครับผม เท่ากับเลือกตัวเองได้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นค่อนข้างโกงนะ PG ใบนี้นะครับผม PG ใหม่ ใบต่อไปครับ เกรดหนึ่ง นะฮะ เกรดหนึ่งของเสริมของอาชานะครับผม skill แรกนะครับบอกว่า Bloom auto rear guard once per turn เมื่อ unit ใบอื่นของคุณ ที่มีชื่อเดียวกับ unit นี้เข้าสู่บนช่อง rear guard คุณสามารถ soul charge หนึ่งได้ อีก skill หนึ่งคือ auto rear guard gen break 1 soul blast 2 retire unit นี้เมื่อจบการสู้ที่ unit นี้ boost ให้กับ unit ที่มีความสามารถ Bloom สามารถแจกคอร์ถ้าคุณจ่าย ค้นหาการ์ดจากกองการ์ดของคุณไม่เกินหนึ่งใบที่มีชื่อเดียวกับ unit ที่ถูก boost call การ์ดนั้นลงบนช่อง rear guard และสับกองการ์ดคุณ เท่ากับเป็นการเพิ่มรอบการโจมตีได้หนึ่งรอบนะครับผม เป็นไงใบนี้ค่อนข้างโกงไหม
ดีครับ
ไปต่อไป skill อะไรครับ
ไปต่อมาครับผมเป็น Perfect Guard ครับ ที่นำมาเสริมของสาย Musketeer หรือทางเสือนั่นเองครับ มี skill นะครับ ก็คือ Sentinel นั่นเอง อันนี้ก็ใส่ได้4ใบนะครับ แล้วก็อีกซึกเทคก็มี text นะครับ auto นะครับ เลือกการ์ดจากมือลงมา เลือกการ์ดจากมือ1ใบและทิ้งนะครับ เพื่อ เมื่ออยู่นี้เข้าสู่ช่อง guardian นะครับ ก็ คุณสามารถจ่ายเข้าคอถ้าจ่ายครับ เลือก unit ที่เป็นฐานเสือครับ ในชื่อการ์ดหนึ่งใบจะไม่ถูกฮิตก็คือ text PG ธรรมดาครับอีเทคก็คือ act ในช่องใน drop zone นะครับใบการนี้และเลือกการ์ดใบอื่นที่ และเลือกการ์ดใบอื่นจาก drop zone ของคุณหนึ่งใบนะครับนำการนั้นไปเรียงไว้ใต้กองนะครับผมของคุณ และเลือก unit ที่มีคำว่าทหารเสือนะครับ ในชื่อการ์ด unit นั้นได้รับ power บวก2,000นะครับ เป็นตัว เพิ่มพลังครับ แล้วก็ทำให้บนกองได้นะครับผม
ต่อไปเกรด
ก็ถือว่าไม่ได้อะไรมากนะครับ
ต่อไปครับเกรดสองนะครับผม ของเสริมของอาชาเนาะ skill Bloom auto vanguard rear guard once per turn counter blast 1เมื่อ unit ใบอื่นของคุณที่มีชื่อเดียวกับ unit นี้เข้าสู่บนช่อง rear guard คุณสามารถจ่าย cost ถ้าคุณจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบและถ้าคุณมี vanguard เกรดสี่ unit นี้รับ power 8,000จนจบ turn นะครับผม skill ค่อนข้างโกงไหมครับ
ก็ใช้ได้นะครับ
ต่อไปครับเป็น เกรดศูนย์เป็นตัวเริ่มใหม่ของทหารเสือนะครับผม skill แรกก็เป็น Foreigner นะครับผม skill ที่2 auto rear guard gen break 1 counter blast 1นำ unit ไปไว้ใต้สุดของกองการ์ดคุณ เมื่อ vanguard ของคุณที่มีคำว่าทหารเสืออยู่ในชื่อการ์ดโจมตี สามารถแจก cost ถ้าคุณจ่ายดู top 4ใบ call การ์ดที่มีคำว่าทหารเสืออยู่ในชื่อการ์ดจากที่ดูนั้นไม่เกิน1ใบ call ลงมาช่อง rear guard อยู่นั้นบวก4,000จนจบ turn และสับกองการ์ดคุณนะครับผม ค่อนข้าง
ต่อมาครับ
ครับ
เป็นตัวเริ่มนะครับของสาย อาชานั่นเองนะครับผมซึ่ง ตัวเริ่มใหม่ครับ เหมือนเป็นใบเก่านะแค่เป็นเหมือนร่างใหม่อะไรแบบนี้ auto นะครับ Forerunner นะครับก็คือผู้เริ่มต้นในแล้วก็มี skill bloom นะครับ auto ช่อง rear guard once per turn เมื่อ unit อื่นของคุณนะครับ ที่มีชื่อเดียวกับ unit นี้นะครับ เข้าสู่ช่อง rear guard นะครับ unit นี้ได้รับ power 2,000จบ turn skill นี้ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่อีก skill หนึ่งก็คือ auto ในช่อง rear guard counter blast หนึ่งแล้วนำการนี้เข้าสู่ soul นะครับผมและเมื่อ unit เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าที่มีความสามารถ bloom เข้าสู่ช่อง rear guard ลงมาจะได้จั่วหนึ่งด้วยนะครับถือว่า ก็ ไม่ได้อะไรมากนะสำหรับตัวเริ่มใบนี้ อาจจะใส่เป็นตัวเริ่มเก่า ใช่ไหมเพราะว่า
ใช่ใช่
เก่ามันก๊อปได้ใบนี้มัน อาจจะไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ว่าอาน่ารักอยู่นะครับใช้ได้ครับใช้ได้
ผมมีอีกใบหนึ่งนะครับผมเป็นใบที่ค่อนข้างโกงเป็นของทหารเสือนะครับผม
มาถึงงาน
ใช่ไหมทหารเสือใช่เออใช่นะผมเป็น เล่นกับอาชาก็เล่นได้นะผม skill คือ call rear guard เป็น critical trigger เนาะ call rear guard guard rest zone drop zone gen break 1การวันนี้ถือว่าเป็น normal unit แทน trigger unit นะครับผม ซึ่ง skill ของเนโนต้าพวกสายฐาน มันจะสับเก็บ normal unit จาก drop zone ตัวนี้ก็ถือว่าเก็บได้ด้วยเช่นกันนะครับผม
โอ้โห skill เก่งครับ skill เก่ง สามารถวนคลีได้ด้วย จากที่สามารถเก็บ ได้แค่normal ครับ ก็จะเก็บ trigger ใบนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็เช็คคลีกันเลยนะครับเก่งครับเก่ง
ก็ จบกันมาแล้วนะครับผมใช่ไหมจบยังหมดแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็หมดแล้วนะครับกับ part นี้นะครับผมซึ่ง skill การ์ดภาษาไทยทั้งหมดอ้างอิงมาจากแอป KK Card Info นะครับผมถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมฝากติดตาม Abyss Maker และ Koonjung TV นะบ๊ายบาย